สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับ เราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงตรงทาง NBT วันนี้รายการเส้นทางกีฬามีแขกรับเชิญเป็นเยาวชนคนเก่ง ที่มีผลงานในด้านกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปอง มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับ ผลงานของเธอจัดว่ายอดเยี่ยมมากๆ เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี สังกัดสโมสรเซ็นทรัล ผมมีโอกาสได้เจอกับน้องเมื่อครั้งที่ไปชมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งล่าสุด ที่จังหวัดชลบุรีหรือว่าฉลามเยาวชนเกม เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ มีโอกาสได้เห็นความสามารถและฝีมือของน้องๆ และนอกจากนั้น น้องคนนี้ยังเป็นเด็กที่มีความมั่นใจ มีทัศนคติที่ดี พูดจาเฉลียวฉลาด มีความกล้าแสดงออก รายการแข่งขันต่อมาก็ได้ไปชมการแข่งขันของน้องอีกครั้งในรายการ WTT Youth Star Contender 2025 ที่จัดขึ้นณไอซ์แลนด์ฮอลล์ห้างสรรพสินค้าไอซ์แลนด์ จึงคิดว่าน้องน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเด็กๆและเยาวชน ให้เลือกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬา วันนี้เราจึงขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ของน้อง เพื่อนัดสัมภาษณ์พูดคุย ซึ่งก็ได้ทราบว่า เธอเป็นลูกศิษย์ของพี่บอลภาคภูมิสงวนศิลป์ นักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทย นอกจากจะเล่นกีฬารับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน พี่บอลยังคงเป็นโค้ชยอดฝีมือที่ถ่ายทอดวิชาให้แก่ลูกศิษย์หลายต่อหลายคน โดยเฉพาะน้องพลอยกุลพัฒน์วิจิตรวิริยกุล ตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับ สอนวิชาปิงปองให้ จนในปัจจุบันน้องพลอยแจ้งเกิดเป็นสุดยอดดาวรุ่งเทเบิลเทนนิสแห่งยุค และเป็นไอดอลของน้องๆรุ่นหลังหลายๆคนมาแล้ว วันนี้เราไปทำความรู้จักกับน้องพราว เด็กหญิงพัชรพร อุราพร นักกีฬาเทเบิลเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทยกันครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาพูดคุยทำความรู้จักนะครับกับ เด็กหญิงนะครับเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยคนเก่งนะครับที่ตอนนี้เป็นดาวรุ่งกำลัง พัฒนาต่อยอดขึ้นมานะครับภายใต้การดูแลของพี่บอลภาคภูมิสงวนศิลป์ตอนนี้ผมอยู่กับน้องพราวน้องพราวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมเลย ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงพัชรพร อุราพรค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่
อยู่ม.2 ค่ะ ที่สาธิตประสานมิตร
สาธิตประสานมิตรม.2 อายุ
อายุ 13 ค่ะ
13 ปี เล่นกีฬาปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสเนี่ยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เล่นมาตั้งแต่ 8 ขวบค่ะ ก็ประมาณ 5 ปี 4-5 ปีแล้วตอนนี้ค่ะ
8 ขวบเนี่ยทำไมถึงเลือกเล่นกีฬาปิงปองตอนนั้นสนใจกิจกรรมอะไรบ้าง
คือตอนนั้นนะคะไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดแล้วก็ที่โรงแรมอ่ะมันมีโต๊ะปิงปองอยู่ข้างล่างแล้วก็เล่นกับพ่อแล้วก็รู้สึกชอบก็เลยไปเข้าชมรมที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อเคยไปเที่ยวแล้วได้ไปลองจับไม้ปิงปองดู
ใช่แล้วตอนนั้นคือแบบชอบมากแบบเล่นตลอดเวลาที่ไปเที่ยวเลย
แล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นนักกีฬาไหม
ไม่ได้เป็นค่ะแต่ว่าก็ตีเล่นกัน
อ๋อก็ตีตีขำๆตีสนุกสนุก
ใช่ ตีใช่สนุกสนุก
แล้วก็ชอบเลยแล้วก็เลยไปเข้าชมรมที่โรงเรียนแสดงว่าตอนนั้นอยู่ประถมอยู่
ใช่ค่ะ อยู่สาธิตรามค่ะ
ที่รามก็มีชมรมในการเล่นปิงปองนะ
ใช่แล้วก็เห็นแบบพี่ๆไปเล่นกีฬาสาธิตหนูก็เลยรู้สึกอยากเล่นค่ะใช่
พอได้ไปแข่งกีฬาสาธิตเนี่ยผลงานในการลงแข่งกับโรงเรียนอื่นครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกก็ได้3เหรียญทองเลยค่ะก็แบบภูมิใจมากเลยใช่ค่ะ
โห เออเออเออ คือจากที่เราเล่นสนุกสนุกเล่นขำๆแล้วก็ได้มาลองลงแข่งดูได้สามเหรียญทองเลยครั้งแรกที่ภูมิใจมาก
ภูมิใจ
มีความคิดไหมว่าเราอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วตอนนั้น
โหตอนนั้นยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะก็คือว่าอยากแบบทำให้ได้ดีค่ะใช่
อืมอืม อืมอืมอืมแล้วพอตอนไหนถึง เริ่มแข่งไปนานแค่ไหนถึงมีความคิดว่าเอออยากจะไปลองคัดตัวทีมชาติดู
ก็แข่งไปสักพักแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็แบบทำได้ดีไม่แย่ก็มีโอกาสได้คัดทีมชาติแล้วก็ติดตอนอายุ10ขวบ
10 ขวบก็เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วนะครับตอนนั้นตื่นเต้นไหมได้มีธงชาติไทยอยู่ที่เสื้อ
ใช่ โอ้ ตื่นเต้นดีใจมากเลยค่ะ
เออไปแข่งในนามทีมชาติไทยครั้งแรกเนี่ยรายการอะไรในประเทศหรือว่านอกประเทศ
ใช่ WTT ที่ประเทศไทยค่ะ
WTT นะครับเพราะว่า WTT ก็เพิ่งจบไปนะน้องพราวก็ได้เข้าแข่งขันด้วยแล้วก็เราไปเจอกับคนที่เป็นแชมป์ด้วยใช่ไหมนัดที่
อ๋อใช่ค่ะ
แฟชั่นไอซ์แลนด์
ปีนี้ก็ได้เจอกับอลิสค่ะเขาเป็นแชมป์เข้ามาจากออสเตรเลียก็รู้สึกว่าเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีมากเพราะเราได้ตีกับคนที่เก่งๆค่ะใช่แล้วเขาก็
อลิสนะ อืมอืมอืม
friendly มากค่ะ
เพราะว่าอลิสเนี่ย แมตช์ที่แข่งกับน้องพราวเนี่ยผมก็ไปถ่ายภาพ insert อยู่แล้วก็ลุ้นนะตอนแรกก็สูสีนะแต่ว่าอลิสก็ยังต้องยอมรับว่าเขาก็เก่งจริงๆนะครับแล้วก็เขาก็สามารถที่จะไปได้ถึงการเป็นแชมป์เลย
ใช่ ค่ะ
ยังไปถ่ายตอนที่เขากินข้าวเหนียวมะม่วงอยู่เลย
อ๋อใช่อันนั้นหนูให้ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
เขาบอกว่าเขาชอบมากเลยนะเรารู้เป็นเพื่อนกับอลิสมานานยัง
ก็เป็นเพื่อนกับอลิสตอนที่หนูไปซ้อมที่ออสเตรเลียค่ะก็เจอกันแล้วใช่
เขาเป็นคนออสเตรเลียนะแต่
เขาเขาเป็น
หน้าตาจะไม่ใช่ออสเตรเลีย
คนจีน
เป็นคนจีนนะคนจีน
แต่ว่าเขา ลงให้ออสเตรเลีย
มีหน้าคือ นักกีฬาจีนเนี่ยเขาก็ส่งออกไปทั่วโลกนะเก่งๆมากเลย ได้อลิสเนี่ยเขาเก่งตรงไหน
โหหนูก็รู้สึกว่าแบบเขาก็รวมๆแล้วคือแบบดีหมดทุกอย่างเลยค่ะเขาเลยแบบได้เป็นแชมป์หนูก็ชื่นชมเขาค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืมแต่ว่าวันที่เจอกันเนี่ยก็ถือว่าสู้กันได้สนุกนะพี่ยืนถ่าย insert อยู่ก็ลุ้นไปด้วยนะ
ใช่ <laughs>
<laughs> เราเจอกันครั้งแรกเนี่ยที่ฉลามเยาวชนเกมนะครับที่จังหวัดชลบุรีที่ผลงานที่ฉลามเยาวชนเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ได้สองเหรียญทองค่ะประเภททีมแล้วก็ประเภทเดี่ยวค่ะ
อืมได้เดี่ยวด้วยในรุ่นอายุ13ใช่ไหม
13ปีค่ะ
อ่า อันนี้เป็นกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ
อืมสนุกไหมการเข้าร่วมกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ก็สนุกแล้วก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยก็ยังไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้รางวัลค่ะ
อืม
ใช่
พอฉลามเยาวชนปั๊บก็มา ตอนนั้นมันเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนาะไอ้แมตช์แข่งที่เซ็นทรัลแจ้งมันก็เลยต้องเลื่อนออกไป
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มาแข่ง WTT เลย
ค่ะ
WTT เมื่อที่ผ่านมาในลงกี่ครั้งกี่รายการกี่รุ่น
กี่ สองรุ่นค่ะ
อืม
รุ่น13 15แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นคู่ผสมค่ะ
อืม
ใช่
เป็น WTT ครั้งที่สองเนาะใช่ไหมในชีวิตเรา
ครั้งที่ สาม
ครั้งที่สามเลยนะเออ
สามน่าจะสามใช่
ครั้งแรกในรายการ WTT เนี่ยไปแข่งที่ไหน
ที่ไทยหมดเลยค่ะ
เอาที่ไทยนะอ่า
ก็ แบบเขามาจากที่ไทยก็ถือว่าแบบดีมากให้โอกาสเด็กๆใช่
อืมอืมอืม อ่าเป็นไงบ้างแล้วบรรยากาศการแข่งขัน WTT มันพิเศษกว่ารายการอื่นๆที่เราแข่งตรงไหนเออ
หนูรู้สึกว่าแบบได้เห็นคนอื่นๆเขาตีแล้วก็รู้สึกแบบมีกำลังใจมี passion ในการแบบตีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ได้เจอแบบเพื่อนใหม่ๆได้คุยกับเขา make friend ค่ะ
อืมอืมอืมคือหลายๆท่านแฟนๆรายการที่อาจจะรู้จักกีฬาปิงปองยังไม่มากเนี่ยถ้าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสจัดการแข่งขัน WTT เนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเข้าไปชมเข้าไปสัมผัสบรรยากาศนะครับคือรายการนี้ดูฟรีด้วยไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเสียตังค์ซื้อตั๋วซื้อบัตรผ่านประตูนะครับไปดูความสามารถของเด็กๆไทยแล้วก็นักกีฬาเก่งๆจากหลายประเทศทั่วโลกนะครับเขาจะ
ใช่
มาแข่งขันให้ดูกันเสียดายก็เพิ่งจบไปเดี๋ยวรอรอบหน้านะครับก็จะได้จัดการแข่งขันกันอีกก็รออัปเดตข่าวสารจากทางสมาคม
ค่ะ
เรา การเล่นปิงปองของเราครั้งแรกเนี่ยโค้ชคนแรกคือ
โค้ชคนแรกคือครูป๊อกค่ะภูสิทธิ์ผู้ทองคำใช่
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มเล่นเนี่ย ครูป๊อกเนี่ยสอน basic สอนอะไรเราบ้างจนแบบเรายังนำมาใช้จนถึงทุกวันนี้
ก็จริงๆเขาก็สอน basic หนูแบบเกือบทุกอย่างเลยค่ะก็ถือว่าเป็นโค้ชคนแรกก็แบบสอนตีแบ็กตีโฟอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืมแล้วก็ต่อมาปัจจุบันนี้ก็อยู่กับพี่บอลภาคภูมิ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาอยู่กับพี่บอลภาคภูมิเรารู้จักพี่บอลมาก่อนไหมว่าเขาเป็นใครอะไรมายังไง
รู้จักค่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็แบบเป็นไอดอลของแบบเด็กๆแล้วก็พี่ๆน้องๆหลายๆคนอยู่แล้วแบบเขาเก่งมากแล้วก็รู้จักเขาค่ะใช่
อืม บอลเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ไอดอลของเด็กๆนะเป็นไอดอลของนักกีฬาที่รุ่นราวคราวเดียวกันด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบอลก็อายุมากนะไม่ได้ว่าบอลแก่นะแต่บอลเนี่ยคืออายุ
ใช่
40 อัพแล้วแต่ว่ายังรักษามาตรฐานผลงานฝีมือดูแลร่างกายตัวเองจนยังเล่นทีมชาติเล่นซีเกมเล่นเอเชียนเกมอะไรได้อยู่ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในวงการกีฬาทุกคนเลยก็ว่าได้วันนี้บอลไม่อยู่ก็ขอชมลับหลังหน่อยนะครับแต่ว่า <laughs> บอลเนี่ยก็เป็นและอย่างบอลเนี่ยเป็นคนสร้างน้องพลอยมาด้วยเป็นโค้ชคนแรกของน้องพลอยกุลพัฒน์นะครับที่ปัจจุบันนี้ผลงานปังมากก็ไปได้แชมป์ที่ยุโรปได้ไปเดินสายแข่งรายการต่างๆได้ไปเล่นลีกด้วย พี่บอลสอนอะไรเราบ้าง
ก็จริงๆก็หลายอย่างค่ะก็ไม่ใช่แค่พี่บอลโค้ชทุกท่านนะคะก็
อืมอืม
ให้ความรู้หนูหมดก็แบบดีค่ะใช่
อืมอืมอืม
ทุกคนก็แบบสอนแบบตั้งใจค่ะ
จุดเด่นในการเล่นของน้องพราว คิดว่าเรามีจุดเด่นตรงไหนที่แบบสามารถที่ได้คะแนนมาเยอะๆเล่นลูกไหน
หนูคิดว่า แบ็คแฮนด์
แบ็คแฮนด์เก่ง
ถ้าหลายคนก็บอกว่าแบ็คแฮนด์อยู่ดีเพราะว่าแบบ จริงๆก็แบบ มันก็ เป็นแบบไม่ได้ทำแต้มขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็น แบบ แบบหนูคิดว่ามันดีอะค่ะดีกว่าอันอื่นใช่
อืมอืม แล้วจุดไหนที่เฮ้ยเรายังต้องซ้อมเพิ่มคิดว่าแบบมันยังเป็นจุดอ่อนของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นลูกเสิร์ฟค่ะถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากจะแบบเพิ่มลูกเสิร์ฟให้มีหลากหลายขึ้นค่ะ
อืมตอนนี้ก็ซ้อมลูกเสิร์ฟเป็นพิเศษ
ก็พยายามหาอะไรใหม่ๆค่ะใช่
อืมอืมอืม ไปแข่งที่เชียงใหม่มาล่าสุดในนามสโมสรเซ็นทรัลเป็นไงบ้างผลงาน
ได้แชมป์รุ่น13ค่ะแล้วก็ได้ที่2คู่ค่ะคู่
อืม
อายุไม่เกิน10อายุ12ถึง15ค่ะ
อืมเราคู่กับใคร
คู่กับนดาค่ะจินดา
อ๋อ <laughs> นาดาก็เป็นเด็กอีกหนึ่งคนนะครับที่เก่งเราก็สัมภาษณ์กันตอนที่ WTT นะครับ เรา ในการจับคู่กับนาดาเนี่ย ขับคู่กันมานานยังคู่กันบ่อยไหม
ก็จริงๆก็หลายครั้งอยู่ใช่ก็ถือว่าบ่อยบ่อยค่ะ
อืมอืม อืมเพราะว่าในรายการ WTT เนี่ย พี่ก็แอบลุ้นอยู่นะน้องพราวกับนาดาเผื่อจะได้มาชิงกันเองอะไรเงี้ย
โอ้
เออ <laughs> ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรก็คือว่าเส้นทางอีกยาวไกลนะครับ รู้จักกับนาดามานานหรือยังเป็นเพื่อนกันมานานยัง
ก็จริงๆก็ตั้งแต่สักพักที่หนูเริ่มตีปิงปองมาหนูก็รู้จักเขาแล้วค่ะเพราะว่า
อืมอืมอืม
เราก็แบบรุ่นเดียวกันมันก็แบบรู้จักกันเป็นเพื่อนกันค่ะ
อืมอืมอืมตอนที่เล่นที่สนามเยาวชนเนี่ยก็อยู่ทีมเดียวกันด้วย
ใช่ค่ะ
ทีมกรุงเทพมหานครนะครับ อ่า ทุกวันนี้ซ้อมหนักไหม
ก็จริงๆก็หลังเลิกเรียนมาปุ๊บก็มาซ้อมตอน6โมงถึง2ทุ่มค่ะใช่
ซ้อม6 โมงถึง2 ทุ่มซ้อมช่วงเย็นทุกวันไหมครับ
ก็ทุกวันค่ะแต่ว่าบางอาทิตย์เนี่ยตอนวันอาทิตย์ก็จะมีแบบพักผ่อนแบบไปทำอย่างอื่นค่ะใช่
อืมก็มีโอกาสที่จะได้ ผ่อนคลายบ้าง
ใช่
เพื่อนเราเนี่ยคนที่เขา ไม่ได้เล่นกีฬาเขาก็จะมีเวลาเล่นโทรศัพท์ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ย
อ่าใช่
เรารู้สึกเอ๊ะเบื่อการเล่นกีฬาไหมหรือว่าอยากจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนๆปกติไหมอะไรเงี้ย
ก็สำหรับหนูก็ไม่เพราะว่า หนูแบบส่วนตัวคือแบบชอบปิงปองมากแบบอยู่กับมันไม่ได้ทำให้รู้สึกไม่ดีเลยค่ะก็คือ
อืม อืม
อยากจะตีใช่ค่ะ
อืมอืมอืม นอกจากการเล่นกีฬาปิงปองเรามีสิ่งที่ชอบงานอดิเรกอะไรบ้าง
ก็หลายอย่างอยู่ก็มีแบบร้องเพลงวาดรูปเล่นเปียโนอะไรอย่างนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็
อืม
จะแบบ พักผ่อนวันอาทิตย์ก็จะทำสิ่งเหล่านี้ค่ะใช่
อืมอืมอืมเด็กนักกีฬาผู้หญิงหลายคนชอบศิลปะนะชอบวาดรูปเป็นการผ่อนคลายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็แบ่งเวลาเรียนการบ้านกับการเรียนของเรายังไงโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ต้องเดินทางไปแข่งขันไกล
อ่า จริงๆก็ถ้าเกิดว่าเป็นวันปกติอะค่ะหนูก็จะพยายามทำการบ้านให้เสร็จที่โรงเรียนเลยเพื่อที่จะได้มีเวลามาซ้อมเพราะว่าหนูก็อยากมาซ้อมไม่งั้นก็เดี๋ยวจะอดซ้อม <laughs> ก็จะแบบอะไรที่ทำได้ก็จะทำไปก่อนเลยที่โรงเรียนให้เสร็จเลย
ๆนะเออเออ อ่า
เวลาไปแข่งก็ถ้าต้องหยุดเรียนก็จะพยายามกลับมาแล้วก็ตามงานแบบให้ได้เยอะที่สุดค่ะแต่ว่า เพื่อนๆก็ช่วยตามงานค่ะก็ถือว่าโอเคแล้วก็พวกครูหรือว่าจริงๆโรงเรียนก็
อืม
support เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ค่ะ
อืม
เขาก็เข้าใจว่าเราไปแข่งกีฬา
อืม
ค่ะ
มีเด็กรุ่นน้องๆที่เขามีเราเป็นไอดอลแล้วก็เข้ามาขอคำปรึกษาขอให้เราช่วยสอนมีไหม
โหก็จริงๆ แบบเขาจะเป็นไอดอลหนูเพราะว่าแบบเห็นว่าพี่พาวอ่ะใส่กระโปรงอะไรแบบนี้เพราะว่าหนูชอบใส่กระโปรงเวลาแข่งขันแต่ว่า
อ๋อ
มาถามเรื่องตีปิงปองก็มีบ้างมีบ้างค่ะบางที
เออ คือเรานี่เป็นไอดอลทั้งในเรื่องฝีมือการเล่นกีฬาแล้วก็แฟชั่นการแต่งตัวเลยเหรอ
อ่าแฟชั่น <laughs> หนูก็จะบอกน้องว่าใส่กระโปรงนะคะทุกคนเด็กผู้หญิงใส่กระโปรง
คือการเสื้อผ้าเนี่ยมันมีผลกับการเล่นแบบยังไงบ้างเออ
อุ้ยสำหรับหนูแบบ
ในการเลือก
มันทำให้รู้สึกมั่นใจแล้วก็แบบ
อืม
มันมีผลแบบเวลาเขามาถ่ายรูปก็สวย
อ่าโอเคโอเคโอเคก็ถือว่าเป็น เราก็ต้อง good looking ทั้งในสนามและนอกสนามเออและเทคนิคในการตีล่ะมีน้องๆเข้ามาถามหรือว่าสอนอะไรเราบ้างแบบให้เราสอนอะไรบ้างเรื่องเทคนิคในการตี
<laughs> ใช่ค่ะ จริงๆก็จะเป็นแบบเด็กๆเลยค่ะก็จะมาบอกว่าพี่พาวแบบว่าสอนตีลูกนี้หน่อยตี back ตี fore อะไรแบบนี้ค่ะแต่จริงๆหนูก็ชอบคุยกับเด็กอยู่แล้วก็จะสอน
อืมอืมอืม อืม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 
บ้างนิดหน่อยค่ะ
อ่านะในอนาคตนะก็สามารถที่จะเป็นโค้ชได้นะเคยเคยที่แบบเรียกว่าเคยคิดภาพตัวเอง ในวัยผู้ใหญ่ที่เป็นโค้ชเป็นผู้ฝึกสอนไหมเคยคิดไหม
ไม่เคยคิดค่ะ
อ่า
ยังไม่เคยคิดเลยใช่
แต่ก็ไม่แน่นะตอนนี้ก็ฝึกฝึกไว้ฝึกฝึกแบบสื่อสารกับนักกีฬาเพื่อนๆหรือว่านักกีฬาน้องๆในการแบบเขาเรียกอะไรอะ สอนหรือว่าดูเกมคู่ต่อสู้หรือไม่ก็ย้อนกลับมาดูคลิปดูเทปที่เราแข่งเสร็จแล้ว
ค่ะใช่
ชอบดูตัวเองแข่งเสร็จแล้วบ่อยไหมครับ
ก็จริงๆก็ดูค่ะแบบหลังจากแข่งเสร็จก็มาดูว่าตัวเองแบบผิดพลาดอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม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 เนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ ทำการบ้านนะครับ ถ้าชีวิตนี้ถ้าเกิดไม่ได้เล่นกีฬาปิงปองในอนาคตอยากเป็นอะไรอาชีพเลย
จริงๆแล้วอยากเป็นนักออกแบบไม่ว่าจะเป็นแบบออกแบบเสื้อผ้า หรือว่าตกแต่งภายในคือแบบชอบออกแบบค่ะแบบมาทางสายอาร์ต
อืม อืมอืมอืมอ่ะคือกีฬาผมจะบอกว่ากีฬาหนึ่งประเภทเนี่ย มันไม่ได้มีแค่การแข่งขันไม่ได้มีแค่เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงไม่ได้มีแค่ถ้วยรางวัลนะครับมันเรียกว่าเรามองภาพกว้างก็คืออุตสาหกรรมกีฬาอุตสาหกรรมกีฬามันก็มีการหลายงานหลายจ็อบหลายอาชีพที่อยู่ในการแข่งขันนั้นๆหนึ่งนักกีฬาสองโค้ชสามนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเราอาจจะได้เป็นคนออกแบบเสื้อผ้า
ใช
สำหรับนักกีฬาในอ่นาคตก็ได้
ก็ได้
แล้วหรือไม่ก็เป็นคนเป็นสถาปนิกออกแบบยิม สำหรับการเล่นกีฬาก็ได้นะก็ลองดูนะ
ค่ะก็เป็นไปได้
แต่ตอนนี้ก็คือมุ่งมั่นกับการเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสก่อน มีรุ่นพี่เราหลายคน เด็กไทยหลายคนที่ได้ไปเล่นอาชีพเล่นระบบลีกที่ยุโรปเลยอย่างพี่ทิพย์พี่บัวพี่หญิง ล่าสุดก็เป็นน้องไอซ์น้องพลอย เราเคยมีความคิดไหมว่าอยากจะไปในเส้นทางนี้บ้าง
ก็คิดค่ะเพราะว่าแบบก็เห็นพี่ๆเขาได้ไปหนูก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีโอกาสก็อยากได้ไปแบบเขาบ้างเพราะว่า
อืม
ก็ดูจะแบบ สนุกแล้วก็แบบได้โอกาสดีๆประสบการณ์ดีๆเลยค่ะ
อืม อืมคือมันเป็นระบบอาชีพเลยนะเล่นแล้วก็มีเงินเดือนมีค่าตอบแทนด้วยเวลาเจอพวกพี่ๆเขาเนี่ยเราเคยถามไหมว่าเขาไปเล่นยังไงไปอยู่ยังไงไปทำยังไง
ใช่ ก็ยังไม่ได้ถามค่ะแต่ว่าก็เห็นว่าพี่ๆเขาดูสนุกกันมากเลยใช่
อืมมีเวลาก็ลองถามพลอยก็ได้พลอยเพิ่งกลับมานะ พี่เคยถามแล้วเขา เรียกอะไรที่ไม่เคยได้ทำเขาก็ทำเองหมดเลยไม่เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองซักผ้าตากผ้าทำกับข้าวอะไรฝึกซ้อมอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตแต่ยังมีเวลาให้ค้นหาตัวเองอีกเยอะ ว่าเราจะเป็นนักกีฬาอาชีพหรือเราจะเป็นสถาปนิกหรือจะเป็นดีไซเนอร์นะครับผมรายการต่อไปที่เราจะเข้าแข่งขันเนี่ยมีโปรแกรมออกมาหรือยัง
ใช่ค่ะ <laughs> เออถ้าเป็นที่จะถึงนี้ก็จะมีแมตช์ NCN แล้วก็ Butterfly ค่ะ
อืม NCN ที่ไหนอ่ะ
NCN แข่งที่มหาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อืมที่รังสิตใช่ไหมครับเดือนไหนเอ่ย
ค่ะ เดือนหน้าค่ะ
โอ้จะถึงแล้ว
10กว่าใช่
ตอนนี้ก็ซ้อมนะ ไม้นี่เรามีเทคนิคในการใช้งานอายุการใช้งานดูแลรักษายังไงอะทำเองไหมเวลาซ่อมไม้อะไร
ก็
เปลี่ยนยาง
เวลาเปลี่ยนยางโค้ชก็จะเปลี่ยนให้แต่ว่าแบบดูแลรักษาก็คือแบบหลังซ้อมก็เช็ดยางแล้วก็เก็บรักษาดีๆค่ะ
อืม เราชอบยาง ด้านเม็ดหรือว่าด้านเรียบ
หนูชอบเรียบแล้วหนูก็ตีเรียบใช่รู้สึกว่ามันแบบ
อ๋อ
ตีมัน
อืมอืมแล้วคู่ต่อสู้แบบไหนที่ เรารับมือยากที่สุดเคยเจอใครที่รับมือยากที่สุด
<laughs> ก็ น่าจะเป็นคนที่ตีแบบเขาตีแบบเร็วกว่าหนูเยอะอะค่ะหนูก็จะแบบตีไม่ทันแต่ว่าจริงๆมันก็น่าจะมีวิธีแก้แล้วก็ต้องดูกันไปใช่ค่ะ
อืม อืม อืมอืมพี่บอลเคยบอกวิธีแก้ไหมเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่ตีเร็วๆอะไรอย่างงี้
ก็ถ้าเกิดว่าโค้ชก็เคยบอกว่าเราก็ต้องตีให้แบบให้เปลี่ยนจังหวะเขาอะไรแบบนี้ค่ะให้เขาแบบถ้าคนที่เขาตีเร็วเนี่ยบางทีเขาอาจจะตีช้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แบบทำลูกให้มันช้าไปใช่ค่ะ
อืม เคยแบบเชื่อเรื่องแบบ เขาเรียกอะไรนะสีที่มันถูกโฉลกเวลาลงแข่งขันอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อ เชื่ออยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีสีที่เป็นพิเศษแต่ว่าเราก็จะไปดูใน Google แล้วก็แบบดูตามวัน
อ๋อ
ใช่
เป็นสายมูนะคือว่าวันนี้ควรจะใส่สีอะไรใช่ไหม
ใช่
แล้วแบบเคยมาวิเคราะห์ประมวลผลไหมว่าพอเราใส่สีตามที่ Google แนะนำแล้วมันได้ผลอย่างที่เราตั้งใจไว้
ก็จริงๆมันก็ไม่เสมอไปแหละค่ะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เราใช่
อ่าใช่ใช่ใช่มันเป็นกำลังใจเป็นก็เรียกว่าเสริมกำลังใจและความมั่นใจนะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ คุณแม่เนี่ยได้เตรียมเหรียญรางวัล ในรอบปี 2568 มาด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่า ได้มากี่เหรียญแล้วอ่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในรอบปี 2568 ได้มา 2 เหรียญ
ก็เป็นรูปฉลามน่ารักมาก
เป็นปลาฉลาม
ทำดี
2 เหรียญในประเภททีมกับประเภทเดี่ยว
ทีมกับเดี่ยวค่ะ
อ่า อ่ะแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ที่เชียงใหม่ค่ะ
อันนี้ ที่เชียงใหม่
อันนี้เดี่ยวเดี่ยว13
ยกโอเค นะครับ ก็ถือว่าอันนี้แค่ในรอบปี 2568 นะตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาก็ถือว่า ตอนนี้บ้านก็แคบลงแล้วเพราะว่าต้องเอามาแบ่งพื้นที่มาเก็บเหรียญรางวัลถ้วยรางวัลลูกสาว <laughs> โอเค
ค่ะ
อ๋อมีรายการที่ชลบุรีด้วยใช่ใช่ใช่แล้วอันนั้นเป็นในนามสโมสรใช่ไหม
สโมสรค่ะ
อืม โอเคมาอยู่ตอนนี้อยู่กับสังกัดสโมสรเซ็นทรัล
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเซ็นทรัลดูแลนักกีฬาดีไหม
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณแบบเซ็นทรัลเพราะว่าเขาก็แบบว่า support แล้วก็แบบสนับสนุนเราทำให้แบบนักกีฬาหลายๆคนรวมถึงหนูเนี่ยแบบมีกำลังใจในการตีค่ะใช่แล้วก็แบบ
อืม
ก็ทำให้รู้สึกแบบเออรู้สึกแบบมีคน support เราอยู่นะอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ดีมากๆค่ะ
อืมครับก็นี่ก็เป็นสาเหตุที่ผม นัดน้องพราวนะครับมาพูดคุยมาสัมภาษณ์กันเพราะว่า ครั้งแรกที่เจอที่สนามเยาวชนเนี่ยก็เดินสวนกันนี่แหละแล้วก็ได้ทักทายกันแต่ว่าน้องก็มีจุดเด่นตรงที่ความมั่นใจนะครับมีความกล้าในการที่จะแสดงออกในการพูดในการสื่อสารกับ สื่อมวลชนหรือว่านักข่าวนะครับ ก็ต้องขอยกเครดิตความชื่นชมให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ว่าเลี้ยง น้องพราวมาได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นเด็กที่สร้างผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับแล้วก็พอได้มานั่งคุยกันจริงๆเนี่ย ก็เป็นเด็กที่มีความมั่นใจพูดเก่งด้วยนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่มีความคิดที่ดีเพราะว่านักกีฬาหลายคนก็เก่งนะเป็นเด็กแต่ว่าเขาก็จะมีความเขินอายแต่อันนี้ก็มีความ กล้ามีความมั่นใจมีความ มั่นใจที่จะสื่อสารกับตัวผมหรือว่ากับผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้เราอยากจะขอบคุณใครบ้างที่สนับสนุน support ให้เรามาจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนโรงเรียนสมาคมสโมสรเชิญพูดได้เลยครับ
ก็อยากจะขอบคุณ พ่อแม่ก่อนที่ว่าคอย support หนูแบบพาไปส่งตลอดเวลาถึงว่าจะมีงานแบบหนูไปแข่งเขาก็บางทีก็ลาเรียนไปเอ้ยลาสอนเอ้ย
ลาทำงาน
ลาทำงานไปดูหนูก็แบบรู้สึกดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณโค้ชทุกคนที่เคยสอนหนูมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของหนูหนูก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ สาธิตประสานมิตรที่ เขาแบบเข้าใจ ว่าหนูต้องมีแข่งหรืออะไรแบบนี้ก็คือแบบเขาพร้อมที่จะ support แล้วก็ขอบคุณสมาคมนะคะที่แบบว่ามีจัดอะไรดีๆต่างๆ หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ โดยเฉพาะ WTT ที่ไทยก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้แบบพบเจอประสบการณ์ดีๆค่ะ ใช่
ก็ สุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ติดตามกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องพราวด้วยเชิญครับ
ฝากแฟนๆ ชาวไทยเนี่ยหันมาดูกีฬาเทเบิลเทนนิสกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามสุดท้ายละกีฬาเทเบิลเทนนิสมันดีกับเด็กและเยาวชนตรงไหนทำไม เด็กๆควรจะมาเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิส
ก็จริงๆมันเป็น จริงๆกีฬามันก็ดีหมดค่ะ เพราะมันทำให้เด็กๆเนี่ยรู้จักแพ้ชนะ แต่ว่าเทเบิลเทนนิสที่หนูเลือกมาเล่น เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันกระตุ้นสมองอะมันแบบมันเป็นกีฬาที่รวดเร็ว แล้วก็ต้องใช้ความคิด แต่ว่าไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเด็กๆ ใช่ค่ะ
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเด็กๆน้องๆเยาวชนนะครับรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่ อยากจะหากิจกรรมหรือว่าหากีฬาให้บุตรหลานท่านเล่นนะครับ ก็ลองมาเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสกันนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ก็มีสถานที่มีสโมสรมียิมหลาย ๆ ที่นะครับ ให้ลองไปเล่นดูนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วย ส่งเสริมบุคลิกภาพกระตุ้นพัฒนาการของตัวน้องๆนะครับ แล้วก็ อาจจะค้นพบตัวเองไปจนถึงกีฬาทีมชาติก็ได้ครับ วันนี้ขอบคุณน้องพราวแล้วก็ขออวยพรเป็นกำลังใจให้กับน้องพราวนะครับ โชคดีประสบความสำเร็จในทุกการแข่งขัน และการทำงานและการเรียนครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะ
ช่วงท้ายรายการวันนี้เรามีผลงานความสำเร็จของเยาวชนไทย ที่เป็นนักกีฬาเรือใบออปติมิส พวกเขาได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ในการแข่งขันเรือใบรายการใหญ่ 2 รายการ ณประเทศเกาหลีใต้มาฝากกันครับ ทีมชุดนี้ประกอบไปด้วยเด็กไทยทั้งหมด 4 คน มีรายชื่อดังนี้ เด็กชายสรวิทย์นาคสุข เด็กหญิงปันธิตาเวโรจนกุล เด็กชายชัญชาติอิทธิวรกุล เด็กหญิงสุรภาม่วงงาม นี่ก็คือรายชื่อทั้ง 4 เด็กเก่งของเรานะครับคุมทีมโดยครูยอด สุภกิจด้วงเงิน สำหรับผลการแข่งขันทั้ง2สนาม ผลงานนักกีฬาเรือใบเยาวชนไทยในการแข่งขันณประเทศเกาหลีใต้2รายการ รายการแรกได้แก่ Korea Southern Coast Cup 2025 ณ เมืองปูซาน สรุปผลรางวัลที่นักกีฬาไทยได้รับมีดังนี้ รางวัลชนะเลิศ Overall ชายได้แก่ เด็กชายสรวิทย์นาคสุข รางวัลชนะเลิศ Overall หญิงได้แก่ เด็กหญิงปันธิตาเวโรจนกุล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ชายได้แก่ เด็กชายชัญชาติอิทธิวรกุล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2หญิงได้แก่ เด็กหญิงสุรภาม่วงงาม และต่อมาอีกหนึ่งรายการที่ไปทำการแข่งขันกันนะครับได้แก่รายการเบอร์ยองคัพ International Sailing Championship 2025 สำหรับผลการแข่งขันนะครับรางวัลชนะเลิศ Overall ชายได้แก่ เด็กชายสรวิทย์นาคสุข อันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ รางวัลชนะเลิศ Overall หญิงได้แก่เด็กหญิงสุรภาม่วงงามหรือว่าน้องเบลนะครับ รองชนะเลิศอันดับ3ชายได้แก่เด็กชายชัชชาติอิทธิวรกุล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ5ได้แก่เด็กหญิง ปันธิตาเวโรจนกุลนะครับ ก็ถือว่าเป็น ผลงานที่น่าชื่นชมน่าชื่นใจนะครับ ทีมชุดนี้ก็มีผู้ฝึกสอนและผู้ควบคุมทีมก็คือครูยอดสุภกิจด้วงเงิน อดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทย ที่ในปัจจุบัน รับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนให้กับทีมเรือใบเยาวชน และทีมเรือใบคนพิการไทยด้วยนะครับ การเดินทางไปครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก Thailand Optimist Dinghy Association รายการเส้นทางกีฬาก็ต้องขอแสดงความยินดี ชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับ นักกีฬาเรือใบเยาวชนไทยทุกคน ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ วันนี้หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 13 นาฬิกาทาง NBT วันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ